สนับสนุนโดยไอคอลล่าคอลลาเจนคุณภาพดีไอรักแท้เพื่อคุณ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อมร เพรสทีจ ผู้จำหน่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเป็นทางการ บนถนนรัชดาภิเษกพร้อมศูนย์ซ่อมครบวงจร สนใจสอบถามโทร ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าห้าห้าห้า
ต้นรักสตูดิโอ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสอง ห้าสองสองสอง เจมาร์ท คริสปี้ครีม
กาแฟลาว ดาวคอฟฟี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Sofa ไกลเกินฝันแต่ใจไปถึงครับ
เป็นประเพณีของเราครับคนที่จะมานั่งโซฟาตัวนี้เนี่ยต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับพี่เบิร์ต
ครับ ครับ
มีประสบการณ์ชีวิตที่แบบดูเดือดเผ็ดมัน
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็ต้องมีการฝ่าฟันในด้านธุรกิจแล้วก็ฝ่าฟันประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชคโชน
ครับ
แล้วก็แขกวันนี้ครับพี่เบิร์ต
ครับ
ผมรู้จักตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าท่านทำอะไร ผมไปดำน้ำครับพี่เบิร์ตผมชอบดำน้ำ
อ่า
เจอท่านนั่งอยู่ที่หลังเรือดำน้ำครับเรือดำน้ำเรือดำน้ำคือเรือที่ออกไปดำน้ำ
เรือที่ออกไปพาเราไปดำน้ำ
พาเราไปดำน้ำปุ๊บแล้วก็ต้องมารู้ก็มารู้ที่หลังว่า ท่านที่ดำน้ำอยู่กับกลุ่มเดียวกับผมเลยคือลงไปด้วยกันลำด้วยกันเนี่ยเป็นถึง
ครับ
ซี อี โอ บริษัท บริษัทหนึ่ง
ครับ
ที่แบบเป็นเจ้าพ่อโฆษณา
เจ้าพ่อโฆษณา
เจ้าเจ้าพ่อป้ายโฆษณาผมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้บริษัทนี้ทำอะไร
ครับ
พอตอนหลังผมผมเริ่มรู้ผมก็เวลาพี่เบิร์ตในในกรุงเทพเราจะขึ้นรถ บี ที เอส ฮะรถไฟลอยฟ้า
ครับ
ทุกอย่างเป็นของของแกหมดฮะเช่นป้ายในรถป้ายที่แขวนป้ายนอกรถ
ข้างนอกที่เราเห็นแล้ว
ที่เราทั้งคันรถไฟฟ้า
โอ้โห
ในสถานีบันไดเลื่อนป้ายทีวีที่อยู่ในรถทุกอย่างเป็นของบริษัทแกหมดผมก็โอ้โหพี่อย่างพี่นี่มันเจ้าพ่อแล้ว
ครับ เจ้าพ่อของแท้
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างนั้นครับเราไปพบกับคุณมารุต อรรถไกรวัลวที ซี อี โอ บริษัท วี จี ไอ โกลบอล มีเดีย จำกัดครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่มารุตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มารุตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับเจ้าพ่อของผมครับ
เจ้าพ่อของแท้
<laughs> ขออนุญาตเรียกพี่มารุตว่าพี่ล็อต
ครับ
นะฮะนะครับก็
เชิญครับ
ผมเจอพี่เขาเนี่ยคือลงดำน้ำพี่ปุ๊บแล้วแกก็เล่าเล่าเรื่องผมก็แบบไม่เคยรู้ชีวิตวัยเด็กนะวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้รู้ชีวิตวัยเด็กของพี่ล็อต
ครับ ถ้าอย่างนั้นเราแทบจะไม่ต้องถามว่า วี จี ไอ ทำอะไรแล้ว
<laughs> นอกจากนอกจากที่ผมเล่าไม่รู้ผิดถูกยังไงครับมี วี จี ไอ ทำอะไรอีกบ้างครับพี่มารุตครับ
เอ่อ วี จี ไอ เป็นบริษัทที่ดูเรื่องสื่อนอกบ้านนะครับ
ครับ
เราเติบโตมากับระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส ผู้โฆษณาทั้งหมดผู้ร้านค้าทั้งหมด
ครับ
แล้วก็มีสื่อที่อยู่ในพวกห้างบนทุกเทรด Tesco Big C แล้วก็มี Office Building ที่เรามีจอในลิฟต์ที่เราดูแลอยู่
อ๋อรวมทั้งร้านค้าที่อยู่บน บี ที เอส ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือวี จี ไอเป็นคนดูแล
ครับเราไปดูแลเรื่องพื้นที่ครับ
นี่แต่เรากลับมารู้เรื่องชีวิตดีกว่าว่าวัยเด็กของพี่ล็อตของผมเนี่ย วัยเด็กเนี่ยเท่าที่ สอบถามเบื้องต้นพี่ล็อตเป็นลูกคนกลางครอบครัวครับเป็นยังไงครับ
ต้องบอกว่าครอบครัวผมเป็นคนกลางผมมีพี่สาวกับน้องสาวนะครับแล้วก็ก็มีมีแม่มีเอ่อมีป้ามีน้าอะไรพวกนี้ก็เป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วชีวิตเด็กเราก็จะค่อนข้างเป็นคนที่เรียบร้อยเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมเราเป็นผู้หญิงนะครับ
กับ อืม
โชคดีว่าผมไม่เป็นกระเทยไป นะครับ
<laughs> มีความเสี่ยงสูง
คือคือคือแม่ก็จะดูแลเราว่าเฮ้ยเป็นลูกนะต้องเรียบร้อย
ครับ
ไม่ให้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็ไป
อืม
ต่อยชกต่อยแล้วก็เข้ากับเด็กข้างบ้านอย่างโน้นอย่างนี้เด็กผู้ชายก็จะออกไปสมัยนั้นเขาจะได้ลูกหินลูกข่างกัน
ครับ
กับ
ใช่ไหมฮะผมอยู่บ้านผมเล่นตุ๊กตา คุณคุณนึกถึงว่าคือน้าผมก็จะวาดตุ๊กตากระดาษแล้วก็ตัด
โอ้โห
ครับ
โอ้แบบใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใส่เสื้อเอาไปล็อกไว้ข้างหลัง
อ่าแล้วเราก็ตัดเสื้อผ้ากระดาษมาเย็บเย็บ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาละผู้พันผู้พันก็เคยเล่นเห็นไหม
เคยเล่นอยู่ครับเคยเล่น
<laughs> นี่นี่
เราเล่นเราเล่นกับพี่กับน้องเป็นอย่างนี้แล้วเราก็สมุดมาตัดเป็นห้องครัวห้องนอนแล้วก็เอาตุ๊กตามาเสียบ
เอ้ยโอ้
อันนั้นคือสิ่งที่ที่เล่นสมัยเด็กๆนะฮะก็ก็ถือว่าโชคดีเราก็
อืม โอ้โห
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเราเราเพศสภาพเราผิดปกติก็ไม่มีเราก็รู้สึก
อ่
ครับ
ว่าเราก็
า
เราก็ปกติก็ยังเป็นผู้ชายอยู่
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นเป็นเป็นพื้นฐานของทางบ้านนั้นอาจจะเป็นว่าทำให้เราค่อนข้างจะดูเป็นคนที่เรียบร้อยหน่อยเพื่อนฝูงก็อาจจะมาเอาเปรียบเราบ้างในบางทีอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะเด็กที่มันตัวใหญ่กว่าโตกว่าก็จะมาข่มเราบ้างนะฮะผม
<laughs> อ่าอ่า
ซึ่งเราก็ต้องยอม
มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเคยนั่งอยู่ด้วยกันแล้วชอบข่มผมตัวมันคือเราจะเป็นเด็กผอมๆเล็กๆ
เออ ครับ
ตัวมันจะใหญ่คูเรารู้สึกโอ้ตัวมันใหญ่เท่าตึก
อืม
ทุกวันนี้เวลาเจอมันผอมแค่นี้ผมก็ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้น
เออทำไม
มันผอมกลายเป็นว่าตัวเรากับมันที่ใหญ่พอๆกันให้มันเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นโรคปะวะคือ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพี่ล็อตชอบออกกำลังกาย
สงสัย
คือพี่ล็อตเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนชอบเล่นกีฬาครับพี่เบิร์ดครับ
ครับ
คือชอบดำน้ำที่ผมเจอได้ไปดำน้ำกับพี่ล็อตแล้วก็กีฬาทางน้ำทุกประเภท
อ่าที่ไปเจอพี่รอตครับ
ครับ
รวมอื่นๆก็ออกกำลังออกกำลังเยอะมาก
ครับแล้วแล้วแล้วพี่รอตได้มีโอกาสเล่นกีฬาลักษณะนี้ตั้งแต่เด็กไหมครับ
เอออย่างอย่างอย่างที่เรียนนะฮะเด็กๆผมจะค่อนข้างเรียบร้อยเพราะนั้นก็จะแย่ๆหน่อยนะครับเราก็ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรพักพวกที่สนิทกันจะเล่นฟุตบอลเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับโรงเรียนผมก็จะมีเรียกว่าบอลหลังเขามันจะเป็นเล่นเตะบอลไปแล้วมันจะมีกอหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
เวลาที่บอลไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บมันก็จะไปเตะกันคือไม่มีการเตะฟุตบอลเพราะเตะคนนะฮะ
อ๋อแต่คน อ๋อ
ผมก็โอ้เราไม่กล้าเล่นไปอย่างนี้
บอลหลังเขา
บอลหลังเขาเออดี
ปั๊บนะแต่ว่าพอพอเราโตขึ้นไปสักหน่อยตัวเราค่อนข้างจะยืดนะครับผมก็ไปเล่นบาสบ้าง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นนักกีฬามาสนใจเรื่องกีฬาทางน้ำเนี่ยตอนที่โตละจบละนะครับแล้วก็มารู้สึกว่าร่างกายมันไม่ค่อยสดชื่นแข็งแรงเท่าที่ควรนะเราก็เราก็มาทำแล้วก็มาฟิตตัว
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
ตอนเด็กที่พูดถึงนี่คือพี่รอตเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เออสายที่จุฬาครับอ๋อผมข้ามไปตอนหนึ่งตอนหนึ่งที่มันทำให้ผมว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเนี่ยพอดีมีเพื่อน ตอนมศสามในสมัยผม
ครับ
นะครับถ้าไปต่อสี่ห้าเนี่ยจะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาอยากจะไปต่อเตรียมทหาร
นี่นี่ทรง
เออเขาจะแบบเตรียม
อ๋อครับครับ
นี้ทรง
ทหารนะฮะ
ครับ
ทรงนี่ทรงผู้พันนี่
แล้วนั้นเขาก็ต้องไปฟิตตัว
ครับ
อ่า
นะ มันก็สนิทกันก็บอกว่าไปเล่น ไปเล่นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกูหน่อยนะฮะใช่แล้วเราก็อ่ะอ่ะอ่ะไป
ครับ
อ่าเพื่อนชวน
แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มเล่นไอ้บาร์คู่นึกนึกออกใช่ไหม
ครับนึกออกครับ
อ่า
ซึ่งผมทำไม่ต้องทำอ่ะลงไปก็
ขึ้นไม่ไหว
ก็ไม่ดึงดึงไม่ได้ขึ้นละนะครับวิดพื้นได้หนหนึ่งก็ก็เป็นบุญละ
ลงแล้วไม่ขึ้น โอ้
เพราะร่างกายเราขนาดนั้นแต่จากอันนั้นเนี่ยที่เพื่อนชวนเนี่ยแล้วเล่นเนี่ย จนผมทำบาร์คู่ได้สิบที
โอ้
โ
แล้วก็
ครับ
ห
เลื่อนพื้นเนี่ยหลังจากที่วิดพื้นเนี่ยจากจากธรรมดาวิดวันละหนึ่งครั้งสิบครั้งก็เพิ่มอ่ะผมสามารถวิดได้วันละร้อย
ครับ
นี่
นะครับณตอนนั้นเนี่ยเลยทำให้ร่างกายเนี่ยมันโตขึ้นพอขึ้นมศสี่มศห้าเนี่ยผมจากตรงกลางแถวเนี่ยไปอยู่หัวแถว
ตัวก็ยืดขึ้น
ร่างกายมันยืดขึ้น
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
นี่ก่อนจะเดินหน้าไปสู่การเอนทรานซ์อ่ะจริงๆแล้วมีเป้าหมายคือครอบครัวอยากให้เป็นแพทย์
ครับ
อ๋อครับครับพอดีก็ดีคุณพ่อแกก็อยากว่าอยากให้ในครอบครัวมีหมอสักคนหนึ่ง
อยากให้สอบหมอ ครับ
แล้วเมื่อผลการเรียนผมค่อนข้างดีนะครับแกก็ บอกว่าเออสอบหมอให้พ่อหน่อยนะครับ ผมก็ก็ตั้งใจนะครับก็ลงเรียนแล้วก็เรียนวิทย์ ก็ก็ตั้งก็ตั้งใจว่าถ้าเราจะเตรียมเราจะทำให้เต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกแล้วเรามิสจาก จากหมอนะจากกลุ่มนี้แล้วก็
ครับ
ผมจะไม่อินทรานอีก ผมจะ ยังไงผมต้องติดให้ได้
อืม
ยุคผมนี่เลือกหกอันดับ
ครับ
นะครับยุคนี้สิจะเลือกเหลือสี่หรือไงผมไม่แน่ใจผมก็จะเลือกทั้งทั้ง
ครับ
หมอที่เป็นสายวิทย์
ครับ
แล้วก็มีศิลป์ตบท้ายไว้หน่อย
ครับ
นะครับแล้วช่วงที่ฟิตตัวก็คือตื่นเลยห้าห้าทุ่มเนี่ยดูเคมีจนถึงเที่ยงคืนนอน ตื่นตีห้าตอนเช้าดูชีวะ
อืม
ตีห้าถึงหกโมงแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับสองวิชาที่ผมจะแม่นยำมาก
อืม ครับ
นะครับ เราก็เรียนผมจะเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าเนี่ยประมาณประมาณเอ่อสัก ประมาณเดือนเดือนครึ่ง
เป็นคนมีวินัยมากนะพี่
นะอาจจะต้องทำมันเป็น discipline จริงๆและตอนนั้นทำได้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงแต่รู้สึกทำได้จริงๆนะครับเดือนกว่าๆเดือนครึ่งนะครับ
อืม
ครับ
แต่เท่าที่สังเกตดูเพื่อนที่มันไม่ได้เตรียมตัวมันมักจะติดอย่างที่มันอยากได้ไอ้พวกที่เตรียมตัวนานๆที่มันยิ่งกว่าผมอีกสามเดือนมันกระเจิงกระจายไปหมด
อ่า
แล้วก็มีที่เลือกเนี่ยมีหมอเชียงใหม่เออหมอหมอจุฬาหมอเชียงใหม่หมอมหิดลแล้วก็ทันตแพทย์จุฬา
อ่า
นะครับแล้วก็มีบัญชีแล้วก็มีนิเทศทิ้งไว้หน่อยนึง
แล้วก็ทิ้งไว้ อ๋อบัญชีแล้วทิ้งนิเทศเป็นอันดับสุดท้ายไว้
ครับจริงๆแล้วชอบนิเทศนะครับแต่ว่าตอนที่เลือกเนี่ยเลือกตามอันดับคะแนนเพราะพรรคพวกบอกว่า
อ๋อ
เราผมจะเอานิเทศอันดับห้าบัญชีอันดับหกเขาบอกไม่ได้ให้ไม่ถูกต้อง
อืม
ครับ
บัญชีมันคะแนน สูงกว่าให้ไปไป
สูงกว่า
อืม
ล็อกไว้หน่อย
ครับ
นะครับก็ก็เลยสับไปแต่ก็โชคดีที่ไม่ได้ติดบัญชีนะครับ
อืม อืมครับ
ก็ติดนิเทศมาแล้วก็แล้วก็สมัยของผมเนี่ยยังต้องไปส่องไฟดูตอนกลางคืนไปหารายชื่อนะครับ
อ่ะประกาศผล
ประกาศผลสมัยก่อนมันจะต้องติดบอร์ดอยู่ตรงสนามหน้าจุฬาสมมติถ้าเราจะติดจุฬานะครับก็หน้าจุฬาก็จะมีปีเขาจะติดวันสองทุ่มก็คือให้คุณไปดูได้แต่เช้าวันรุ่งขึ้นแต่ถ้าใครจะไปดูกลางคืนก็ต้องเอาไฟฉายไป
กับ อ่า
แล้วก็ไปส่องดูว่า
คือติดก่อนวันประกาศ
ตอนนั้นเราติดไหม
คืนหนึ่ง
นะครับ
ชีวิต
ซึ่งตอนนั้นไปหาตอนแรกก็ตกใจเพราะหาชื่อไม่เจอ
หาชื่อหมอไม่เจอ
หาชื่อหมอไม่เจอเนี่ยรู้อยู่แล้วพอดีพอดีมีสายมาบอกว่าเฮ้ยไม่ติดนะก็เราก็ทำใจ
อ๋ออ๋อ ครับ
แต่เราก็เฮ้ยติดนิเทศเราก็ไปดู ไปหาที่ชาคือหาที่ไหนเจอที่นิเทศไม่เจอเขา โหร้อยร้อยหกสิบกว่าชื่อไม่มีชื่อเราเว้ย
ครับ ครับ
เราก็ดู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 ตัวแบบมีคนบอกเฮ้ยมึงเบอร์หนึ่งไง
โอ้โห
มึงที่หนึ่งนิเทศแล้วเว้ยแล้วก็โอ้ย
ครับ
เออเออ
โอ้ยชื่อเราคนแรกเพื่อเราไม่คิดว่าเราจะติดอันแรกเราก็ไปหาตรงกลางๆตลอด
อ๋อหาล่างๆอืม
ใช่เราหาตรงกลางๆลงมาเลย
อืม
ก็มีความภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาที่เด็กรุ่นต่อไปที่มาสอบเนี่ยคะแนนสูงสุดของนิเทศกับต่ำสุดคือคะแนนเรา
อื
นึกออกใช่ไหมมันจะมีบอกสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีนะก็เป็นคะแนนเราก็
มอืม ครับครับ อ่า นี่
เข้าไปเป็นที่หนึ่งนิเทศอันนี้ก็คือคือส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออให้มีกำลังใจเราก็เรียนไปเลยเพราะเอาเราก็เอาอย่างที่เราตั้งใจว่า เฮ้ยเราไม่สอบใหม่นะ
ครับ
ฉันเลิกอะฉันก็คิดตัวก็เรียนนิเทศไปเต็มที่
เพราะ
ครับ
นะครับ
ชอบจริงๆก็ชอบอยู่ในเป็นทุน
ชอบอยู่แล้ว
ก็ชอบอยู่แล้วในลักษณะนั้นว่าถ้าหากว่าเป็นสายศิลป์นิเทศเราชอบที่สุด
อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่า
อืม
อยากจะเรียนพวกโฆษณา
ครับ
ครับ
เราความรู้สึกตอนนั้นคิดไว้นะครับ
ครับ
ครับ แล้วพ่อพี่ล็อตว่าไงถ้าไม่ไม่ติดหมอละ พ่อพี่ล็อต บอกติดนิเทศไปเรียนนิเทศ
อ๋อก็ ช่วงนั้นเรื่องต้องบอกว่าพ่อเสียไปก่อน พ่อไปพ่อผมเสียตอนผมอยู่มศห้า
อ๋อ
คือคือตั้งใจ
อ๋อ
ให้แก
แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่า
อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเสียไป
อืม
คือถึงแม้พ่อเสียไปแล้วก็จะสอบ
ก่อนเสียไปก่อนที่ผมจะสอบเข้านะครับ
อ๋อ
เสียไปก่อนที่ผมจะสอบเข้าก็ก็เราก็ทำให้แต่ว่าในใจเราก็อธิษฐานจิตไปบอกว่า ถ้าเราได้อะไรเราก็จะได้เราก็ทำทำอย่างนั้นนะคือก็บอกพ่อไปนะครับถ้าถ้าได้เราก็คงไปไปไปอธิษฐานจิตจุดธูปบอกแกไม่ได้เราก็บอก
ครับ ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นเราก็เราก็อย่างที่บอกไปบอกว่าผมไม่ได้นะ แต่ก็เพราะนั้นก็ขอขอเรียนอย่างสิ่งที่ผมตั้งใจแล้วกันแล้วเราก็เราก็เรียน
ครับ
ชีวิตนักศึกษานิเทศศาสตร์มันเปลี่ยนชีวิตของเด็กหงอๆคนหนึ่งไหมครับ
เอาเปลี่ยนมากเลยครับเปลี่ยนจากหน้ามือเอ่อหน้ามือเป็นหลังเท้า
อืม
ผมไม่เคยกลับบ้านค่ำทุกอย่างเรียบร้อยหมด ผมก็เริ่มกลับบ้านค่ำ ผมไม่เคยกินเหล้า
ครับ
นิเทศที่เขาแบบ
ซัด
กับแกล้มไม่ต้องเป็นของไม่ดีแล้วมันจะมีเพลงอยู่นะ
หนักหนักเลยหนักเลย
นกน้อยในไร่ส้มก็เริ่มดื่ม
อ่า
นะฮะหัดดื่มเหล้าหัดอะไรต่างๆบังเอิญอย่างที่บอกร่างกายแข็งแรง
ครับ
ตอนนั้นก็รู้สึกไม่เมา
ครับ
นะครับ มีประวัติเร็วๆด้วยซ้ำไปว่าบางทีกินเหล้ากินเหล้ากับรุ่นพี่เสร็จรุ่นพี่มาถึงเอาน้อง นอนคณะแล้วกันเดี๋ยวพาเออเดี๋ยวพาไปนอนห้องแอร์
อืม
ไปถึงก็เข้าห้องประชุมนอนอยู่บนโต๊ะประชุมอาจารย์เลยเปิดแอร์อย่างดี
โอ้โห
พอตีห้าปุ๊บพอลงมาปลุกคุณคุณคุณเดี๋ยวจะเช้าแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาปิดแอร์แล้วก็
ปิดแอร์อืม
สมัยนั้นก็ก็
นี่เหรอเฮี้ยวเลยใช้ได้เลย
เฮฮาครับก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มเฮฮาไปแล้วก็ผมที่เคยไว้สั้นเนี่ย ก็ยาวตลอด
น่า
นะครับเพราะไว้ผมยาวผมไม่ตัดผมมาประมาณเกือบสี่ปีนะ
โอ้โ
ถ้าจำได้
ยาวขนาดไหนครับ
ห
ตอนนั้นผมก็ยังพอดีผมเป็นคนพวกผมม้วนมันก็จะไปดูไม่ยาวมากแต่บางคนพักพวกผมมันก็จะประบ่าไป
ครับครับ
อ่า
แล้วเราก็จะเป็นแบบย่อยๆ
โอ้โหแล้วการเรียน
นะครับแล้ว ช่วงนั้น
การเรียนในนิเทศศาสตร์
เรียนนิเทศศาสตร์ตอนนั้นคือ ทำยังไงผมก็ได้ A อ่ะ
นี่
คือผมทำคือ
แบบเก่งโดยธรรมชาติ
คือคือ
ครับ
คือคืออาจจะเป็นว่า เราเราเข้าใจวิชาที่เขาที่เขาสอนนะครับมันไม่ใช่วิชาท่องจำ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่ต้องเข้าใจ
อืม
ต้องเข้าใจมีบ้างนะครับ ต้องเข้าใจแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกอ่ะ
อืม
เราเรียนด้วยความสนุกมากกว่าเราก็เขียนไปมันก็ ก็จะมี A มี B เป็นหลักนะครับ
โอ้โห
ก็ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีปัญหากับการเรียนนะครับเพราะว่าจนทั้ง
อืม
เริ่มปีสามปีสี่เนี่ย คือช่างมันละ
อืม
ขี้เกียจเลยมันต้องจำมากขึ้นก็ขี้เกียจปล่อยก็ปล่อยบ้างแล้วตอนแรกก็ก็ยังได้เอ่อ เกรดที่ดีอยู่ผมยังได้เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสองที่จะเป็นที่หนึ่งอยู่มั้งแล้วปีสามก็
ครับ อืม
drop ลงมา เคยเคยคิดว่าอยากจะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่เราก็ขี้เกียจช่างมันเรากินเหล้าเที่ยวอย่างนี้มันกว่าวะ
ครับ
ครับ
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมทำอะไรต่ออะไรมัน drop ไปบ้างก็ช่างมันยังไงก็เกียรตินิยมอันดับสองได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
โอ้โห
เราก็ก็มองอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราหาประสบการณ์ที่ไปมองเรื่องของหาประสบการณ์มากกว่าทำกิจกรรมทำไปไปค่ายบ้างอะไรบ้างนะครับเล่นดนตรีบ้างอะไรก็ว่ากันไป
แล้ว ครับ ครับ แล้วการการเรียนนิเทศของพี่ล็อตเนี่ย
ไป
เป็นไปอย่างที่คิดไหมครับหมายถึงว่าเข้ามาเรียนแล้วโอ้ก็ชอบเหมือนเดิมชอบยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ก็ก็ชอบฮะชอบชอบแล้วก็รู้สึกสนุกคือคือมันจะมีช่วงแยกเป็น สายวิชาชีพเนี่ยประมาณสักปีสาม
ครับ
นะฮะยุคผมเรียนเนี่ยจะมีหนังสือพิมพ์มีประชาสัมพันธ์มีสื่อสารมวลชน
ครับ
สื่อสารมวลชนคือทำพวกทีวีโทรทัศน์วิทยุ
ครับ
อืม
นะครับประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องทั่วไปที่คุณรู้อยู่แล้วนะหนังสือพิมพ์นะฮะ
ครับ ครับ
ผมไม่ชอบหนังสือพิมพ์นะครับคือเข้าไปตอนปีหนึ่งเขามีขายเขามีหนังสือพิมพ์ชื่อนิสิตนักศึกษาตอนเราต้องไปยืนขายหนังสือพิมพ์ต้องไปทำข่าวเลยให้มันเป็นธรรมเนียมนะฮะ
อืม ครับ
อ่า
ไปขายที่ตรงสี่แยกบ้างขายจริงๆนะฮะหรือไปขายตามมหาลัยต่างๆบ้างนะฮะ
อ่า
ก็รู้สึกว่านอกจากขายหนังสือพิมพ์แล้วก็ดูทำท่านพิมพ์อะไรต่ออะไรเราไม่ชอบอะกินหมึกอะไรต่ออะไรเราก็รู้สึกว่าประชาสัมพันธ์น่าจะดีกว่า
อ่า
ทีนี้ในประชาสัมพันธ์เนี่ยมันมีอยู่ไปเจ็ดแปดหน่วยก็เป็นคือโฆษณา
ครับ
คือเรียกว่าประชาสัมพันธ์ธุรกิจแล้วก็มีโฆษณา
อืม
คือมันมีประชาสัมพันธ์ในเชิงในเชิงเอ่อเอ่อเอ่อราชการนะครับมันก็เป็นทางด้านเป็น government concern กับทางด้านเป็นเป็น business
ครับ
ใน business เนี่ยก็มีโฆษณาแฝงอยู่ครับผมก็มาเลือกเรียนโฆษณาซึ่งตอนนั้นมีคุยแค่
อืม
เจ็ดแปด หน่วยเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผม major อะไรก็ต้องเป็น major ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
แต่ว่าในนั้นก็จะเป็นว่าเราจะมีโฆษณามากหน่อยปัจจุบันนี้เขามีเป็นโฆษณาไปแล้วนะครับแยกไปชัดเจน
ครับกำลังจะถามพอดีว่านิเทศปัจจุบันมันแตกต่าง จากสมัย
โอ้เขาแบ่งเป็นตั้งแปด แปดอย่างมั้งครับ
อืม
อ๋อคือแบ่งมากขึ้น
หนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุประชาประชาสัมพันธ์โฆษณา สื่อสารการแสดงวาทวิทยาแล้วก็มีอะไรอีกสองอันผมจำไม่ได้ละ
ครับครับ
คือ
ภาพยนตร์อะไรอีก
ภาพยนตร์อะไรต่างๆพวกนี้
ฟิล์ม
ครับ
ฟิล์มมันก็จะ ซอย ไปค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่แต่ชีวิตนักนิเทศศาสตร์ หน้าใหม่แล้วกันที่จบ จากโรงเรียนจบจากมหาลัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการประชาสัมพันธ์
ครับ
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 เดินหน้าไปสู่การเป็นคนโฆษณาได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามต่อในช่วงหน้าครับ
ได้งานภูมิใจแล้ว
ครับ
ตรงตามที่แล้วเราก็ทำ
ครับ
จากที่เราทำงานที่แมคแคนเนี่ยเงินเดือนผมปรับเกือบทุกหกเดือนปรับที
โอ้คือขึ้นเลย
มันมันคือเราเราทำคือเราทำโดยที่หนึ่งเราไม่เคย
คือคือเขาวัดใจเหมือนกันนะพี่
เราไม่เคยคิดเรื่อง โอ ที
อืม
เราไม่เคยสนใจเราทำอะไรก็ได้ หกเดือนแรกเนี่ยผมไปฝึกงานตามแผนกต่างๆนะครับ
อ่าอ่าได้เป็น director ตามที่คิดเลยพี่
ตามที่คิดละคือทุกอย่างมันมาตาม
อ๋อครับครับ
step หมดแล้วก็เป็นเป็นอย่างที่เราได้พอถึงตรงนี้ปุ๊บ
อ่า ครับ
เรางงละ แล้วจะเป็นอะไรต่อ